เปิดคลิปวิดีโอเลยนะครับ
กราบนมัสการพระคุณเจ้าที่เคารพ ขอแสดงความเคารพท่านรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ท่านนายกสมาคมบัณฑิตทางกฎหมายและพุทธศาสตร์ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพและท่านนักศึกษาที่รักทุกท่าน วันนี้เป็นจังหวะเวลา ที่ผมอยากจะขอเรียนท่านผู้มีเกียรติที่ฟังผมอยู่ตรงนี้ให้เข้าใจด้วยนะครับว่า คงจะไม่เคยได้ยินว่าจะมีวิทยากรท่านใด จะมาบรรยายในหัวข้อที่ผมกำลังจะพูดให้ท่านฟังนี้ ผมเชื่อว่าไม่มี เพราะตั้งแต่เด็กขึ้นมาจนตั้งโตขึ้นมาตั้งเป็นผู้ใหญ่ขึ้นมาเนี่ย จนถึงวันนี้ผมยังไม่เคยได้ยินว่า ใครจะรวบรวมสิ่งที่ความเป็นมนุษย์เป็นพุทธเป็นไทย เข้ามาอยู่ในหัวข้อเดียวกันได้ บรรยายในวันเดียวกัน <coughs> อาจารย์ขอน้ำให้ผมทานได้ไหม ฉะนั้นวันนี้ ก่อนที่ผมจะพูดอะไรต่อไปอยากจะขออนุญาตท่านผู้มีเกียรตินักศึกษาน้องๆและพระคุณเจ้านะครับ
มีชาร้อนไหมครับอาจารย์ ผมเดี๋ยวให้นะ
ทำจิตให้เป็นสมาธิ
ชาร้อนดีไหมครับอาจารย์ครับชาร้อนด้วย
อะไรที่มันวุ่นวายอยู่ในจิตใจของเรา <coughs> จงกำจัดมันออกไปเพื่อให้ท่านมีโอกาสได้ฟังสิ่งที่มีประโยชน์และมีคุณค่าต่อชีวิตของตัวเราเอง
ดีนะครับอาจารย์
ในวันนี้ และจะไม่มีผู้ใดที่จะมาพูดแบบนี้บรรยายแบบนี้ให้ท่านฟังอีกแล้วครับ
น้ำร้อนก็ได้
ในหัวข้อที่เขียนไว้ว่า
จริงๆน่าจะมีเซตแก้วมีจานรองอะไรอย่างนี้ไหมครับอาจารย์ครับ
เกิดเป็นมนุษย์เป็นพุทธเป็นไทย
มีไหมลูก
ท่านทราบไหมครับว่าเราเกิดเป็นมนุษย์เป็นพุทธเป็นไทยนั้น
ใช่ใช่ใช่บนโต๊ะเลยลูก ได้ดี
โชคดีกว่าชนชาติใดในโลกเพราะอะไร
เป็นน้ำอุ่นได้ไหมลูกน้ำอุ่นในนี้ดีไหม
แนวทางที่จะบรรยายท่านฟังในวันนี้ไม่ใช่แปลว่าจะต้องไปยกตนข่มท่านหรือจะต้องไปบอกว่าเป็นมนุษย์เป็นพุทธเป็นไทยดีกว่าศาสนาอื่น
เดี๋ยวโต๊ะนี้ ใส่น้ำร้อนเลยลูก ดี
ดีกว่าชนชาติอื่นไม่ใช่ครับ เดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังแล้วท่านจะเข้าใจ
ใส่เลย
ก่อนอื่นขอเรียนท่านทราบว่า ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์ <coughs> ท่านพึงจะต้องสังวรและพึงต้องตระหนักอยู่ตลอดเวลานะครับว่าข้อที่หนึ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่า
โอเคกำลังดี หนูเสิร์ฟกับพี่นะไม่เอาช้อนไม่เอา
ชาตินี้เราเกิดเป็นมนุษย์แล้วจงรำลึกอยู่เสมอนะครับว่า
โอเค คนหนึ่งถือคนหนึ่งถือขวดนะ
เราไม่ได้เกิดเป็นมนุษย์ทุกชาติครับ
เสิร์ฟท่านประธานบนเวทีเลย
แต่เมื่อวันนี้ชาตินี้เราเป็นมนุษย์แล้ว กรุณาทำตัวให้สมกับเป็นมนุษย์
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเสิร์ฟท่านประธานก่อน
ในโลกนี้มีสัตว์อยู่สองประเภทท่านนักศึกษาที่เคารพ
เสิร์ฟท่านประธานก่อน
มีสัตว์อยู่สองประเภทในชีวิตของในโลกของเรานี้ คือสัตว์อันประเสริฐและสัตว์เดรัจฉาน สัตว์อันประเสริฐมีอยู่สิ่งเดียวคือมนุษย์ สัตว์เดรัจฉานก็มีช้างม้าวัวควายลิงค่างบางชนีทั้งหลายนั่นคือสัตว์เดรัจฉาน สัตว์อันประเสริฐมีอยู่สถานะเดียวคือมนุษย์ครับ แล้วมันไม่เหมือนกันตรงไหนแล้วครับมนุษย์กับสัตว์เดรัจฉานกับสัตว์อันประเสริฐ ผมอยากจะพูดให้พวกเราฟังนักศึกษาเป็นปัญญาชน ท่านจงออกไปอยู่ในกลุ่มคณะของท่านพี่น้องเพื่อนๆของท่านขอบคุณครับ ว่าความเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อันประเสริฐนั้นไม่เหมือนกับสัตว์เดรัจฉานอย่างมนุษย์เราตรงนี้ไม่เหมือนกับควายไม่เหมือนกับหมาไม่เหมือนกับช้างไม่เหมือนกับม้าไม่เหมือนกับ สัตว์เหล่านั้นเพราะอะไร เพราะมนุษย์เท่านั้นที่มีสติสัมปชัญญะ มนุษย์เท่านั้นที่มีหริโอตปะสัตว์เดรัจฉานไม่มีครับ สติสัมปชัญญะแปลว่ามีสติมีปัญญามีวิธีคิดมีวิธีรู้ผิดรู้ชอบ สัตว์เดรัจฉานไม่รู้หรอกครับ สัมปชัญญะก็คือแนวทางที่จะรู้ว่าอะไรไม่ควรอะไรไม่ควร สติสัมปชัญญะหริโอตปะ สองข้อนี้มนุษย์มีครับ ท่านอยากจะความหมายให้ลึกซึ้งไปเปิดพจนานุกรมดูได้เลยว่า สติสัมปชัญญะแปลว่าอะไร หริโอตปะแปลว่าอะไร ราชภัฏพระนครนี่โชคดีมากกว่าราชภัฏทั่วประเทศนะครับเพราะท่านตั้งอยู่ที่วัดพระศรีมหาธาตุ พระคุณเจ้า สามารถจะให้ความสว่างของพวกเราทุกคนได้ ในแง่ของความเป็นศาสนาพุทธ ถ้ามีคำถามถ้ามีอะไรที่ยังสงสัยไปคุยกับพระคุณเจ้าได้ อันหนึ่งขอเรียนท่านทราบอย่างนะครับว่า ครั้งหนึ่งในชีวิต เกิดขึ้นแต่ตัวผมเองคือเดือนกุมภาพันธ์ 2515 เดือนกุมภาพันธ์ 2515 ผมบวชเป็นสงฆ์ครับ ผมเข้าบวชเป็นพระสงฆ์ ที่ไหนรู้ไหมครับวัดพระศรีมหาธาตุครับ นั่นคือสิ่งหนึ่งที่เดินผ่านมาแล้วในชีวิตของความเป็นมนุษย์ของเรา และสิ่งที่พูดมาว่าผมเป็นสงฆ์มาแล้วนั้นท่านนักศึกษาทราบไหม นักศึกษาผู้ชายผู้หญิงก็ตามที่ยังไม่เคยบวช เวลาเราจะบวช พระคุณเจ้าอยู่ตรงนี้คงจะ